สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กหงนะครับ วันนี้อยู่กับผมแจ็คกี้แล้วก็ฮอสลอนโซ
ครับผม
วันนี้เรื่องอะไรครับ
ดีอาร์สเป็นฮีโร่ครับหงโกงความตายเสรีภาพนี้เพื่อคุณพ่อ
แน่
สนับสนุนโดย Suzuki Triple Bonus Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ บอดี้แบ็กเลซูกาหอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
ฮะโอ้โหทำไมยาวจัง
นี่ ก็ที่เขาถูกเสื้อไง
วันนี้ตอนเราค่อนข้างยาวแต่จริงๆคือหลังเกมนั่นแหละกับลูตันทาวน์เมื่อวานนี้
ใช่ อ่าใช่ใช่ ครับผม
เมื่อเมื่อคืนวันอาทิตย์แล้วก็แล้วกัน
อืม
นะครับตามเวลาบ้านเราอ่ะก็ว่ากันไล่เรียงกันทีละประเด็นนะครับเริ่มจากการจัดตัวก่อนนะครับก็เป็นเกมที่มีการปรับตำแหน่งเล็กน้อยนะครับอืม
ครับผม ใช่ครับโอ้ก็ตั้งแต่กองหลังนะพี่หนุ่มก็วันเนี้ยเกมเนี้ยใช้ทางโจโกเมสลงเล่นแทนคอสตาสซิมิกาส
อืม นั่นน่ะสิอืม
อืมแล้วก็
แต่ ซิมิการ์ดมีชื่อสำรอง
อ่ามีชื่อสำรอง
ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไร
ใช่
แต่ใช้แบ็คขวา <laughs> เซนเตอร์ไปเล่นแบ็คซ้ายใช่ไหมอ่า
คือ ก็คือเล่นทุกตำแหน่งเลยโกเมสฤดูกาลนี้เนี่ย
ตอนนี้ อ่าแล้วก็ของกลางนี่ก็เป็นชุดที่เริ่มเริ่มได้เห็นเป็นชุดนี้แล้ว
เออ ใช่ใช่ก็เริ่ม
อืม
สามตัวแรกกราเฟนแบร์กแม็กลิสเตอร์แล้วก็โซโบสไลได้ลงเล่นพร้อมกันเป็นตัวจริงต่อเนื่องแล้ว
ครับ อืม
ก็คุณภาพออกมาเดี๋ยวเราว่ากันว่าเกมนี้เป็นยังไง
อ่า ข้างหน้าก็ยังใช้โชต้าใช่ไหม
ครับผม
ดาวินนูนเยสแล้วก็ซาร่าอยู่เพราะว่าลุยดิอาร์ซันมีชื่อสำรองซึ่งเจนคอปก็พูดในงานแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวันศุกร์
ใช่ครับ ครับผม
ว่าก็ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจกับลุยดิอาร์ส
อืม
ว่าจะพร้อมจะเล่นหรือเปล่าเพราะตัวเองเขาเองก็เพิ่งกลับมาซ้อมได้สักวันพุธใช่ไหม
ครับ ใช่ครับคือดีอาร์สเป็นคนขอแบบขอกลับมาซ้อมเองแล้วคล็อปก็
อืม อืม
บอกว่าบนสนามฟุตบอลเนี่ยมันเป็นพื้นที่เหมือนเป็น comfort zone ให้กับนักเตะเหมือนมีเรื่องกังวลใจอะไรอ่ะพออยู่ในสนามบอลแล้วเขาจะแบบสมองจะปลอดโปร่งจะไม่คิดถึงเรื่องเรื่องอะไรร้ายๆอืม
นี่เรื่องจริงนะ แม้ว่าอย่างพี่เอกกี้จะไม่ได้นักบอลอาชีพนะ
ครับ
ก็เคยเตะบอลแล้วเคยมีปัญหาอะไร
อืม
เรื่องส่วนตัวนะ
ครับ
อกหักอะพูดตรงพอไปเล่นบอลเนี่ยเล่นดีมากเลย
<laughs> อ๋อ
เหมือนได้ระบายอะไรเหมือนเหมือนได้เตะบอลด้วย
ครับ
ไม่รู้นึกถึงอะไร
เออคล็อปเขาใช้คำว่าพื้นที่ปลอดภัย
เออ
นะก็จริงนะอย่างที่พี่หนุ่มบอกบางทีเราก็ลืมเรื่องอะไรแล้วแย่ๆเออ
เออ ลืมเลยเรามีเรากลายเป็นมีสมาธิกับการเล่นบอลไปเรากลัวจะเล่นบอลเสียด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคดีอาร์สก็เป็นเป็นส่วนสำรองมีชื่อ
ครับ อืมอืม ครับ
ก็ก็แสดงว่ามีโอกาสลง
ใช่ใช่
อ่าถ้าเราดูจากเจตนา
ครับ
คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งเจ้าบ้านลูตันทาวน์ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เจอลูตันทาวน์ในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยนะ
เพราะว่าปีสุดท้ายเนี่ยลูตันทาวน์ก็ตกชั้นปีเก้าสิบสอง
อืม
อ่าพอขึ้นปีเก้าสิบสองซีซั่นเก้าสิบสอง เก้าสิบสามเนี่ยเป็นเปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีกแต่ลูตันหล่นไปแล้ว
ครับ อืม
ซึ่งปีซีซั่นสุดท้ายที่เจอกันเนี่ยที่เนี่ยสนามแห่งเนี้ยเคนนิเวิร์ธโรดเนี่ย
ครับ
ก็เสมอกันศูนย์ศูนย์
อ๋อ
ก็ยุคยุคก่อนแปดสิบเนี่ย สนามเขาเป็นหญ้าเทียมไง
อืม
ลิเวอร์พูลมาเยือนก็ลิเวอร์พูลไม่ถนัดหญ้าเทียมอยู่แล้ว
อืม
ไม่เสมอบางทีก็แพ้เลย
เขาก็เคยได้แชมป์ช่วงปลายปี แปดสิบ ใช่ไหมเป็นแชมป์ลีกคัพนะ
อ่า ใช่ก็ยุคของเดวิดน่าจะเป็นเดวิดพรีสนะ
เออ ครับ
ผู้จัดการทีม เมื่อวานนี้ก็
อืม
พวกตำนานอะไรเขาก็มาเยอะอย่างมิคฮาฟอร์ด ที่เป็นศูนย์หน้า
ครับ
คือแบบ เป็นศูนย์หน้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของลูตันเลยลูตันเขาสโมสรนี่เขาก็ไม่ไม่เบานะอายุร้อยสามสิบแปดปีอ่ะ
อืม โอ้เก่าแก่
ใช่เก่าแก่แล้วก็ ตกชั้นจนตกไปนอกลีกเมื่อแปดปีที่แล้วด้วยซ้ำไปตกไปคอนเฟอเรนซ์อ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ค่อยไต่เต้าไต่เต้าขึ้นมาไม่เท่าไหร่มาพรีเมียร์ลีกเฉยเลย
อืม โห
นะก็ต้องตัวโหแล้วบรรยากาศเมื่อวานนี้แบบมันเหมือนบอลอังกฤษยุคโบราณอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมสนาม
ใช่ใช่มีเสาแล้วมีเสาอ่า
สนามกับอัฒจันทร์อ่ามีเสา แล้วตัวสนามกับอัฒจันทร์เนี่ยโหแฟนบอลมันอ่า
มันใกล้ชิด <laughs> มันแบบมันใกล้พื้นสนามมากเลย
มันด่าด่าพ่อแม่ของเทนได้เลย
โอ้
ด่าพ่อล่อแม่ได้เลยอ่ะด่าแบบปีเมื่อวานยังเลยกล้องจับไปเลย
อ่ากล้องจับที่เทนไปโดนแย่หน่อย
ใช่ ใช่ใช่แต่แต่ว่าก็นักข่าวเขาตำหนิเหมือนกันนะเพราะว่าแฟนลูตันบางทีเล่น เล่นเกินเหตุ
อืม
คือไปไปล้อเลียนพวกผู้เสียชีวิตฮิลส์โบร
อ่าใช่ฮิสโบโล
แล้วก็มาดูถูกคนมานี่ก็เรียกว่าบูลลี่คนเมืองลิเวอร์พูล
อืม
ก็จะมีประโยคที่ว่า feed Scouser
อืม
ให้อาหาร Scouser เนี่ยแบบ
โอ้โห
คือเนี่ยแบบเขาเขาตำหนิมากนักข่าวบอกว่าแทนที่จะสร้างบรรยากาศเป็นฟุต English culture football เนี่ย
อ๋อ
เออเป็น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 วัฒนธรรมฟุตบอลของคนอังกฤษเนี่ยกลับมาแบบเนี้ยเนี่ยมันไม่ก็ไม่เข้าเรื่องอะนะบางทีก็
ครับ อืม ใช่ใช่
คือกดดันเผื่อจะด่าคือด่ายังยังไม่ว่าเลยด่าพ่อเราแม่นักบอลนี่มันยังไม่เท่าไหร่นะมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะเหมือนกับข่มแต่นี่คุณมาแบบบูลลี่เลย
เออ ครับ
อืมซึ่งไม่รู้ได้ผลหรือเปล่านะเพราะว่านักบอลเขาก็เล่น ล็อบเอ็ดเวิร์ดเขาวางแผน
เออมา
ก็คือรับแล้วสวนอะอย่างเจตนาชัดเจนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
เออก็ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลก็ก็พบกับความยากลำบากในการเจาะ
จริงๆแล้วอะช่วงแรกๆอะลิเวอร์พูลก็สร้างโอกาส
จริงเออ
ได้ดีนะถึงแม้จะอ่าเป็นลูกยิงนอกกรอบก็จริงแต่ก็มีจังหวะที่ดาวินรับบอลจากเทรนต์แต่ยิงมาชนคานลูกนั้น
อืม
น่าเสียดาย ลูกนั้นแบบถ้า
มาลุก
เน้นๆหน่อยนะ
คือเน้นไงเน้นเยอะ <laughs> บางทีนักบอลมันมันอยากยิงมากอ่ะ
ครับ
มันเน้นมากอ่ะ มันใส่เต็มเท้าเต็มพลังอ่ะ
อืม แล้ว โหเสียดายลูกนั้น
คือดาร์วินมันก็เลยกลายเป็นนักบอลที่ มันไม่คงเส้นคงวา
อืม
ยิงลูกยากยิงเข้าใช่ไหม
ครับ
ลูกกลางสัปดาห์
อ่า
ลูกลูกยากยิงเข้า ลูกง่ายไม่ยิงไม่เข้า
ครับ
มันก็แปลกนักบอลมันต้องยิงลูกง่ายๆเข้าอ่ะ
อ่า
ศูนย์หน้านะ
ใช่ใช่
ลูกแบบง่ายๆมันต้องยิงเข้าแล้วมันเดี๋ยวเรื่องอื่นมันก็จะมานี่ยิงลูกยากเข้าลูกง่ายยิงไม่เข้า
อ่า นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมลูกอย่างลูกที่ยิงชนคานเนี่ยก็น่าเสียดาย
ใช่ใช่ครับ
มันก็ทำแบบ ทำให้เรามองว่ามัน หลับหูหลับตายิงปะวะ
อืม
คือคือคนคือเคยคุยกับพี่ตุ๊กเปียพงษ์อ่ะ
ครับ
พี่ตุ๊กบอกว่าศูนย์หน้าเนี่ย มันมันมีทั้งหลับหูหลับตายิง กับ มองเป้าหมายก่อน
อืม
พี่ตุ๊กบอกสำหรับเขาเนี่ยมีสองแบบ ถ้าเขาเห็นเป้าหมายเนี่ย
ครับ
เขารู้ว่ามันมีเป้าหมายอยู่ในระยะเขาจะพี่ตุ๊กปิยพงศ์บอกเขาจะมองเป้าก่อนแล้วยิงไปจะยิงไปตรงนั้นไปตรงที่ประตูโอกาสเซฟยาก
อืม อืม
แล้วบอกเขาบอกศูนย์หน้าจะรู้แต่ถ้าเขาไม่มีเป้าหมาย เขาไม่มี มันจนแต้มแล้วแบบกูต้องขอไปครับกูต้องยิงแล้ว
ครับ
พี่ตุ๊กบอกพี่จะหลับหูหลับตายิง
อืม
อันนี้ไปอ่านในประวัติของปิยพงศ์ซึ่งไม่รู้อลาดินออนไลน์มีขายป่ะนะ แกบอกว่าตอนไปเล่นเกาหลีใต้อะตอนแรกๆอะโดนเปลี่ยนลงไปตัวสำรองอะ แล้วบอลมาอยู่ริมเส้นอะพี่ตุ๊กบอกเนี่ยแหละ หลับหูหลับตายิงเข้า
<laughs>
มันแบบเหมือนกับเก้าสิบองศาบอกประตูเกาหลีแบบรับไม่ได้เขาบอกพี่ยิงยัดยัดเข้าไปเพราะพี่ไม่เห็นเป้าหมายแล้วแต่ศูนย์หน้าต้องยิงแต่ย้อนมาที่ลูกของดาวินอะลูกที่เทนสายสวยมาก
ต้องยิง ใช่
น่าจะมองเป้าไหมอะไรเงี้ยแต่ไปหลับหูหลับตายิงไง แล้วมันก็มีลูกครึ่งหลังที่
อืม
ยิงติดเซฟใช่ไหมที่หลุดเดี่ยวไป
นั่นก็คือต่อเนื่องจากจังหวะที่เขาพลาดโอกาสทองที่สุด
ไอ้นั้นต่อจากจังหวะที่
ที่นั่นจังหวะ
แล้วลูกนั้นนะ <laughs> ไม่รู้หลับหูหลับตายิงหรือเปล่า นี่เราก็พูดกันเล่นๆนะเราก็คือไม่ไม่ได้ว่าเราเก่งกาจอะไรแต่ว่าแหมลูกนั้นบางทีฮอสอาจจะยิงเข้าก็ได้อะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็ ไม่ทุกคนก็เซ็ง
ครับผมว่าเขาอะตั้งใจเน้นแล้วนะ คือไม่ได้กะใส่เต็มแรงไงหรอกแต่บอลมันโอ้บอลเจ้ากรรมมัน
หรือ
<laughs> ทำให้เกิดกรรม
มันมันตอนนี้มันเราอ้างไม่ได้ไงเพราะมันหนึ่งไม่มีคนประกบ
ครับ
สองมันโล่งๆอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม มันมันไม่มีข้ออ้างละอันใดเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ก็เลยมีแฟนๆไปแซวแฟนลิเวอร์พูลในโลกโซเชียลเขาแซวนะเขาบอกโต้องโทษซาร่าพี่โมซาร่าหม่งชงไม่ดี
ครับ ก็คือจุดโทษที่จุดต้นเหตุใช่ไหมถ้าซาร่ามงมันก็ไม่เกิดเหตุการณ์ดาวิน
<laughs> ไม่หมายถึงว่าหม่งชงให้ดีกว่านี้
อ๋ออ๋อ
<laughs> ประชดไงประชด
แต่เขามองเหมือนกันนะว่าซาร่าตั้งใจจะหม่งเองหรือตั้งใจจะหม่งชง
ไม่ชงชงแน่นอนนะ
อืม
เหลี่ยมนั้นคือหม่งชงให้ให้เขาหญิงเพราะว่ามันว่างไงเออเพราะซาร่าซีซั่นนี้เขาก็ค่อนข้างจะ
อ่า อืม
เอ่อจังหวะ
ถวายพานเยอะ
เออจังหวะ assist เขาเขาเขามี
ครับ
ทำให้ทำให้ซาร่าเสียสถิติ assist คือเอาจริงรูปเกมอย่างที่ฮอตบอก มันมันแค่ว่ายิงไม่เข้านะไม่ใช่ยิงไม่ได้ไม่ใช่หาโอกาสยิงไม่ได้มันไม่เหมือนกันนะ
อืม ครับ อืม
ถ้าหาโอกาสยิงไม่ได้เนี่ยหมายถึงว่าทั้งเกมลิเวอร์พูลไม่มีทางยิงไปยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครั้งหรอก
ใช่
แล้วเขากรอบไปหกใช่ไหมแล้วก็มีจังหวะจ่อๆอย่างลูกโชต้า
ครับ อืม อ่าครึ่งแรกที่รับบอลจากกราเฟนแบก
อ่าใช่
ยิง
ก็ก็อาจจะ รีบรีบยิงไปนิดนึงอ่ะน้ำนงน้ำหนักอาจจะไม่ได้ประตูแต่ประตูก็เซฟใช่ไหม
ครับ ครับ
ลูกยิงของ <laughs> ดาร์วินนูนเยสคือลูกนั้นนะเข้าไปมันก็
<laughs> โอ้โห
ใช่ไหม
นึกผู้ปิดเกมได้นะถ้าลูกนั้นเข้า
เออมันก็น่าจะอย่างนั้นแค่แล้วตอนเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นระหว่างเกมอะไรครึ่งแรกก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเหมือนกันเอ้ยมันทำไมมันไม่ยิงไม่ได้อะไรเงี้ย
คือครึ่งแรกกับพี่หนุ่มพอผ่านครึ่งทางครึ่งแรกลิเวอร์พูลจะเริ่มตันแล้วนะเห็นว่าลิเวอร์พูลจะสร้างโอกาสไม่ได้แล้วแต่พอมาครึ่งหลังอะลิเวอร์พูลก็ค่อยๆเล่นแบบอดทนแล้วก็เริ่มเปลี่ยนตัวสำรองลงมาโซโบสไลเมื่อคืนเล่นไม่ออก
อืม อ่า อ่าแน่นอนเจอ
จาก จากเดิมที่เขามีโอกาสเป็นคนที่ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายอะเฉลี่ยต่อนัดอะสี่ครั้งแต่เมื่อวานมีแค่ครั้งเดียวซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเมื่อวานเขาทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆอาจจะเป็นเกมที่เขาฟอร์มตกที่สุด ตั้งแต่
ใช่อ่าใช่
มาลิเวอร์พูลแล้ว อืมคล็อปเลยเลือกเปลี่ยนตัวเขาออก
แล้ว เพราะว่าถึงเหมือนว่าเหมือนกับว่าคล็อปก็เปลี่ยนตัวได้ถูกจังหวะเพราะเอเลียดลงไปเนี่ยมันก็มีความหวือหวามีความเรียกว่ากระชุ่มกระชวยอยู่นะ
ครับ อืม ครับ
แล้วลูกที่ตีเสมอก็ต้องชมเขา
ใช่ใช่
เปิดเข้าหัวดีอาร์ตเลยแม่นมากแล้วเปิดซ้ายด้วย
ใช่ครับ ใช่แล้วลงมาเพิ่มความสดทางพื้นที่กลับขวาได้ดีแต่ทีเนี้ยจังหวะที่เสียประตูพี่หนุ่มเอเลียตควรจะตัดทางลอสบัคลี่ให้ตั้งแต่ต้นหรือเปล่าที่ทางโดนสวนกลับมาแล้วเสียประตู
มันก็พูดยากนะจังหวะนั้นมัน มันน่าจะไม่ไม่ได้เหลี่ยมที่จะไปไปชิงจังหวะ
อืม
เหมือนกับ มันเหลี่ยมเขาเสียเปรียบไปแล้ว
ครับ
เสียเปรียบไปแล้วมันไม่ใช่เข้ามาบวกพร้อมกันหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แต่ก็ แหม มันก็เป็นจังหวะที่ <laughs> พูด
คือหลายคนมองว่าทำไมเอเลียตไม่ยอมตัดฟาวล์ไงตั้งแต่แรกอืมแต่ถ้าทีดีแม่งนึงผมว่าเขาปะทะแล้วปะทะ
อืม
แรงเสียดสีมันสู้บาร์คลี่ไม่ได้ ทำให้บาร์คลี่พาบอลไป
ใช่ใช่มันมันไม่เหลี่ยมเขาเสียเปรียบแล้วเป็นเป็นเหลี่ยมที่เขาไม่
อืมแรงปะทะ อ่า
เอาง่ายไม่ใช่เหลี่ยมที่เขาฟาวได้ง่ายๆอ่ะเพราะเหมือนเขาอ่ะมันเหมือนกับ
อืม
ก็อยากจะแย่งบอลให้ได้นะ
ครับ
มันเลยเป็นตรงนั้นมากกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจไปไปบวกก่อนไง
อืม
คือถ้าตั้งใจเล่นคนก่อนนะมันมีหลายนักบอลมีหลายแบบไงบอกบางคนเขามั่นใจว่าอยากจะแย่งได้อะไรเงี้ย
ครับ อ่า
บางคนบวกบวกเลย ก็คืออันเนี้ยอาจจะต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ก็ได้จะจะ
อ๋อ
สักก้ำกึ่งว่าก็ควรจะบวกแทนที่ควรจะแย่งอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เอออะไรเงี้ยมันก็มันนี่มันเป็นสถานการณ์
ครับ
แต่แหมมันก็ส่งไปด้านข้างกาโบเล่ที่เป็นเป็นวิงแบ็คขวาใช่ไหม
ครับผม
มันก็ถามว่ามันมีเวลาไหมมันมีเวลาที่มันก็มีเราหลายคน sprint มัน sprint ไม่ทัน
อืม
<laughs> มันกลายเป็นไม่ลงไปแบบ มันไม่ทันอ่ะ
คือแม็กลิสเตอร์ก็พยายามตามไอ้ทาฮิชชองนั่นแหละตามไม่ทันในจังหวะที่ทาฮิชชองวิ่งสอดเข้ามาตรงกลาง่ตามมาไม่ทันเขาบนเทไปหมดแล้ว
ใช ใช่คือ ใช่เพราะมันมันเหมือนพอจังหวะ ของกาโบเล่เขาได้ได้ระยะผ่านแล้วไงเขาเขาไม่เขาไม่ต้องเลี้ยงต่อแล้ว
ครับ อืม
เพราะมันเหมือนสถานการณ์ตอนนั้นมันเหมือนสองต่อหนึ่งไงตัวท้าย
ครับ อืม
คนหนึ่ง ก่อนที่แว็กก้าใช่ไหม
ใช่แม็กก้าตามชอง
มันมีสองคน
แม็กก้าคือคนที่อยู่ใกล้ชองมากที่สุด
กระชองอ่าแล้วคนที่ตามมันมีคนหนึ่ง
อ่า น่าจะเป็นฟันไดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟันได
ไม่ใช่เอาฟันเดาเพราะฟันไดอยู่ในกรอบตอนที่
อ่าฟันไดมงไปชนโดนแขน
สักอ่าอืม
อ่าแต่ว่ามันก็ไม่ใช่จุดโทษหรอกมันให้ไม่ได้หรอกมันเขาก็หันหลังอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ครับ อืม
นั่นแหละมันก็อย่างว่าพอมันเป็นตรงนั้นมันก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่ะจอยช่องก็ ชองก็ยิงดีไอ้ชองกาโบเล่เนี่ยเป็นคนผ่านแต่คนที่อยู่ใกล้กาโบเล่เนี่ยมันก็ตามหน้าที่เขาแต่ว่าแม็กก้าเนี่ยมันมาไม่
ใช่ แม็กก้าไปมาไม่ทัน
มาแบบมาแบบ
มาปึ๊บแบบ
ก้าวเดียว
มาคุมพื้นที่ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันลงคือเหมือนกับ
อืม
speed มาแล้วมันมาชะลอตรงหน้าเขตเลย
ครับ
พอชะลอหน้าเขตมันทางนั้นก็ผ่านพอดีมันก็เลยไปนู้นแล้ว
อืม
แต่ก็มันก็เป็นจังหวะก็ต้องให้เครดิตเขาว่าลูตันเขาเขาเล่นแบบนั้นตั้งแต่ครึ่งแรก
อืมใช่
มันก็มีจังหวะหวือหวานะอย่างไอ้ที่ออกไปอ่ะโอเบนอะไรนะโอเบนเน่ฮะ
ครับ
ออกเบนเน่ ไอ้ทีมชาติไอร์แลนด์อ่ะ
อ่า
<laughs> แต่เป็นคนไนจีเรียใช่ไหมปีกซ้ายอ่ะ
ครับผม อ่า
โหถ้าไม่เจ็บนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือเมื่อวานผู้เล่นลูตันน่ะ
คนนั้นเล่นดีนะ
มีความอึดมีความแข็งแกร่ง
ใช่เขาใช้ลูกนี้สู้
วิ่งทั้ง ใช่
แล้วเขารู้จุดอ่อนลิเวอร์พูลว่าบุกเขาเขาโจมตีด้านข้าง
อืม
ทั้งโกเมสทั้งเทนเนี่ยเวลาจะรับเนี่ย
โอ้เมื่อวาน
แพ้นะ
เทรนต์นี่ลูกกลางอากาศดวลพลาดเยอะ
แพ้เลยอ่ะแล้วก็ลูกไอ้ที่มันมีอยู่ลูกหนึ่งหนึ่งอ่ะโดนหลอก
ใช่
แล้วทำให้ออกออกมานี่หลอก โกนาเต้ได้อีกทีหนึ่ง
อ๋อแต่กเต้จะมาซ้อนแล้วโดนแตะแล้วที่ปาดไปหน้าโกแล้วดีที่ชองไม่ถึงบอลไม่ถึงชองอยู่เสาไกล
ไม่ทันด้วย อ่าเขาหลอกก่อนใช่ อืมเขาฉลาดนะบอลลูกนั้นเขาเขาพอเขาหลอกเทนได้เขาแตะอีกทีหนึ่งโกนาเต้เลยเสียเหลี่ยมไปเลย
อืม อืม ครับ
ก็เนี่ยมันเป็นปัญหาจริงว่าเขาแต่เขาทำให้ป่วนได้ไง
อืม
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 แล้วบอลพอยิงไม่ได้ไม่ได้แล้วทางอีกฝั่งเขามีลูกตอบโต้
ครับ
เหมือนถ้าเป็นต่อยมวยเขาอาจจะโดนเราต่อยปึ้งปังปึ้งปัง
แต่ทนได้
อ่าแต่เขาทนได้เขาไม่ล้ม
เอออืม
ไม่ล้มปรากฏแต่เขาก็สวนมาบ้างหมัดหมัดสองหมัดบางทีเราหน้าหงายไง
ก็มีอาการทำให้เรามีอาการเออ
เออมีอาการ แล้วก็โดนนับแปดไปทีหนึ่ง <laughs> เช็ดนวมแล้วลุกขึ้นมาต่อยต่อ โอ้ดีก็ก็กลายเป็นทีเด็ดของลุยดีอาร์ตไป
โอ้แต่ โอ้ใช่แล้วคล็อปเลือกเปลี่ยนตัว ดิอาสลงในช่วง
นาทีแปดสาม
ท้ายอ่ะแปดสามอืม
ก็ทดเวลาแปดนาที
ถ้าเกิดว่าตอนนั้นตัวรุกเราเพียบเลยก็คือตัดสินใจแล้วแหละว่าต้องต้องเทแล้วแหละ
ใช่
อืมแล้วก็เอา
ก็ตอนโดนยิงนี่นาทีที่หกสิบหกสิบหกเอ้ยหกสิบอะไร ไอ้แปดสิบขอไปแปดสิบ
เออแปดแปดสิบ
แปดสิบมาโดนยิงช่วงไอ้นี้ด้วยไงช่วงเครียดเลยช่วงสิบนาทีสุดท้าย
ใช่ก็พอโดนน้ำก็เปลี่ยนดีอาร์สลงเลยเอาแนวรุกลงมาแบบเป็นไงเป็นกันอ่ะแล้วสุดท้ายก็แต่ตามตีเสมอได้
อืม ใช่ใช่ใช่ก็ก็เป็นบทเรียน
อืม
ของทีมชุดนี้ก็แล้วกัน
ครับ
ว่าเวลาเจอพวกเนี้ยจะจะหาทางยิงยังไงให้ ให้มัน ผ่อนคลายเร็วที่สุด
อืม
<coughs> ไม่งั้นมันกดดันอ่ะก็ก็คือ หนึ่งหนึ่งก็มองว่า มันเป็นเกมที่ ทีมชุดเนี้ยทีม เจ เค สองจุดสอง เนี่ยเดี๋ยวเราคงจะมีคลิปต่อๆไปมาพูดนะมันมันต้องพัฒนาอีก
ครับ ใช่
ใช่มันไอ้มาโซโบสไลทำไมอยู่ๆก็มา drop มันมันในฟุตบอลมันต้องมีแบบนี้
ก็ drop ไปเลย อืม
มันยังไม่ใช่ทีมที่ว่าสมบูรณ์ขนาดแบบ
ครับ
อ่ะอย่างปีที่ทีมปีที่เป็นแชมป์เนี่ยมันค่อนข้างสมบูรณ์ใช่ไหมเพราะมันเล่นมาเหลี่ยมไหนลิเวอร์พูลก็เอาได้หมด
อืม ใช่
อ่าใช่ป่ะเพราะมันมันสร้างมาเรียบร้อยแล้วมัน
อืม
มันเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกมันพร้อมที่จะ เก็บเกี่ยวแต่เนี่ยมันเพิ่งนับหนึ่งนะพูดตรงนี้คือเพิ่งที่ทีมใหม่อะ
เราเพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นอ่ะตั้งไข่
เริ่มต้นแต่ทำแต่ทำได้ขนาดนี้ก็ก็ได้รับมันก็น่าจะพอใจนะ
นะครับ
น่าจะพอใจอย่าไปยึดติดว่าเราต้องลุ้นแชมป์ตอนนี้ไม่ใช่หรอกลิเวอร์พูล
อืม คือถ้าย้อนไปต้นฤดูกาลอ่ะเป้าหมายเราก็คือแน่นอนลุ้นพื้นที่ใช่พื้นที่แชมเปี้ยนลีก
ก็ที่สี่อ่าลุ้นปีนี้แชมเปี้ยนลีก
อืม
แต่พอออกตัวดีเห็นแมนซิตี้แป๊กแป๊กก็มีความหวังกันขึ้นมาอย่าไปคิดอย่างนั้นบอกแล้วเราเราเป้าหมายแรกก่อนดีกว่า
อ่า ครับ คือเหมือนกันเกมนี้เป็นเหมือนการเตือนสติว่าทีมเราอ่ะอยู่ในสถานะไหนเหมือนกันนะ
ได้ ใช่ใช่เห็นด้วยนะเห็นด้วยไหม
อย่าไป เห็นด้วย
อ่าเห็นไหม
อืม
เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะคิดไปไปไกลใช่ป่ะอืมอืม
ใช่ครับอ่า ก็จริงๆอ่ะวันนี้มีคลิปของพี่โจ้เลยนะไปอยู่ที่สนามเอ่อของลูตันด้วย
นี่ไง ไปอยู่เคนนิเวิร์ดรถ
ครับผม
นี่แหละทำให้ลิเวอร์พูลไม่ชนะ
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เนี่ยไปเนี่ยตัวนำโชคร้ายเนี่ยพี่โจเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปฟังพี่โจ้ว่าพี่โจ้เนี่ยเห็นอะไรจาก
<laughs> ฟังพี่โจแก้ตัวก่อน
เห็นอะไรจากเกมนี้บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
เซ็งนะครับ โอ้โห เราอะนะก็นึกว่าแบบ ลงมาเยือนลูตันทาวน์ห่างชั้นกันมากเนี่ย แล้วก็ ขุมกำลังของเราเนี่ยก็เรียกว่า เต็มที่ นะครับ แต่ว่าก็ ยิงเขาไม่ได้นะครับ สร้างโอกาสเนี่ยมากกว่าอยู่แล้วแหละ โดยเฉพาะดาวินนูนเยสนะครับสร้างโอกาสเริ่มเกมขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยโอ้โหดูจะบู้บ้ามากที่สุดในบรรดาแผงหน้าของลิเวอร์พูลแต่ว่าก็ ยิงหลุดกรอบไปซะเยอะนะครับ แล้วก็ ลูตันทาวน์นะ ต้องชมกองเชียร์เขานัดนี้ผมว่า ได้เข้ามา นี่ไม่ได้มา ลูตันทาวน์เนี่ยเรียกว่าน่าจะประมาณสิบห้าเกินสิบห้าปีนะครับสำหรับผม แล้วก็เป็นนัดแรกที่มาดูพวกเขาหวนคืนเวทีพรีเมียร์ลีกรู้สึกว่าบรรยากาศใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นประมาณหมื่นต้นๆแต่ว่าเสียงเชียร์ จะเรียกว่าเสียงเชียร์ป่ะเสียงเสียงด่านักเตะทีมเรามากกว่านะครับ รู้สึกว่ามันปลุกเร้าได้ดีในนัดนี้นะครับ แล้วก็มันก็ บอลเวลาถึงปีกซ้ายของเขาเบอร์เจ็ดเนี่ยโอ้โหมันวูบวาบมันมัน มีอะไรให้ลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่อย่างไรเนี่ย ดาวินของพวกเราเนี่ยสุดหล่อแหมนึกว่าจังหวะมันมาแล้วมันมาแล้วก็ดันมาพลาดสนัดนี้นะครับ เรียกว่าจังหวะ พลาดอะไรอ่ะ แห่งซีซั่นก็ว่าได้นะฮะได้ยิงเผากดระยะประมาณ สองสาม หลาแบบนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าอ่ะนะเหลี่ยมเหลี่ยมว่ายากไหม นะเพื่อนๆว่ายากไหม ผมว่ามันมันก็ต้องเข้าอ่ะนะนะลูกโอ้โหโม อุตส่าห์หม่งตั้งมาให้อย่างสวยนะครับอ่า มีหลุยส์ดีอาร์ตนะครับเราตอนนี้เราก็รู้ว่าปัญหาของเขาเป็นยังไงนะครับเรื่องคุณพ่อก็ส่งใจเชียร์กันแต่ว่า นัดนี้มีชื่อเป็นตัวสำรองแล้วก็พอลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวสามตัวแรกเลย ลงพร้อมกันเนี่ยประมาณนาทีหกสิบหกเนี่ย ไม่มีหลุยส์ดีอาร์ตลงด้วยผมเข้าใจนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็แบบแหมสภาพจิตใจมันอาจจะไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่ แต่พอโดนลูตัน สวน แล้วก็ เราได้ลูกเตะมุมใช่ไหมแล้วก็โดนสวน แล้วก็เสียประตูในนาทีที่ แปดสิบ เนี่ยไม่ไหวละเจอร์เกนคล็อปก็ต้องส่งหลุยส์ดูอาร์เนี่ยลงมา แล้วก็เหมือน บางทีฟุตบอลมันก็เหมือนกับนิยายนะ อ่าก็ช่วงนี้เป็นดีอาร์เศร้าอยู่ แต่ว่าเขาก็มงประตูตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลด้วยในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ก็ถือว่าเออมันอาจจะไม่ใช่ผลที่เราต้องการแต่ว่า อย่างน้อยก็ไม่แพ้แล้วก็ทีมคิดว่าทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ย จะทีมเล็กทีมอะไรเขาก็มีวิธีการต่อสู้นะครับ ก็ทำไงได้ได้หนึ่งแต้มอย่างนี้ก็ไม่แพ้ก็ดีละ นะครับ แล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้ใบเหลืองในเกมนี้ก็ทำให้นัดหน้ากับเบรนท์ฟอร์ดนะได้ใบเหลืองครบห้าใบแล้วก็โดนแบนโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ต้องหามิดฟิลด์ตัวรับตัวใหม่ ก็ดูกันว่าวาตารุเอนโด เอนโดใช่ไหมอ่านั่นน่ะจะ ได้ลงหรือเปล่าหรือว่าคล็อปจะใช้ใครนะครับ ก็มีจุดนิดนึงเหมือนกันที่ว่าเอ๊ะตอน อ่าเรายังไม่ได้ประตูเนี่ย อ่าทำไมอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ได้ใบเหลืองแล้วโซบอสไลน์ก็ แหมน่าจะเอาไว้ก่อนนะตัวรุกนั่นเป็นความคิดของผมนะ แต่ก็เป็นการตัดสินใจของเจอร์เกนคล็อปก็ต้องรับฟังไป เอาครับหนึ่งแต้มที่สนามเล็กๆนะครับ ผิดหวังแต่ก็เชียร์ต่อไปเพราะว่าเรายังเกาะกลุ่มอยู่เบื้องบนนะครับ
ก็นั่นแหละครับพี่โจอยู่ที่สนามเคนนิเวิร์ธโรดก็พี่โจบอกนะว่ากองเชียร์เจ้าถิ่นเนี่ยโห
อืมเห็นไหม ใช่
ส่งเสียงเชียร์ดัง
ใช่เสียงมันได้ยินลอดมาถึงเมืองไทยเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แต่พี่โจ้เขาก็ตอนทำงานตั้งแต่ปีเก้าเจ็ดนี่เขาก็ไปตะเวนตามพวก เอ่อเดอะแชมเปี้ยนชิพพวกลีกวันนะ
อืม
คือเขาไม่ได้ทำแค่พรีเมียร์ลีกเขาจะหาทีมที่มันอยู่ละแวกลอนดอน
ครับ
ทีมเก่าแก่อะไรเงี้ย
อืม
ที่ดูตามชาลตันจนหรือโบโลจนขึ้นชั้นมาอะไรเงี้ย
โอ้
จนพวกนักพวก พี อาร์ สโมสรโอ้ย สู้ซักมาร์คทวีมาร์คทวีมาอีกแล้วเลย
คือจำได้สมัยโอ้
มาเอ่อตั้งแต่ <laughs> ใช่ไหมอยู่ลีกลีกรอง
ครับ
เออเนี่ยเขาก็คงได้บรรยากาศ
อืม อืม
อันนั้นนะส่วนดาวินก็เห็นนักสถิติเขาบอกยิงไปเก้าครั้ง
ครับผม ยิงไปเก้าครั้ง
เก้าในยี่สิบสี่นี่ <laughs> มากกว่าทุกคนเลย
คือก็แค่ช่วงต้นต้นครึ่งแรกก็ล่อล่อไปสามสี่ครั้งแล้วอะดาวินนะ
คือเขาต้องลดต้องลดให้ได้นะ
ครับ
ไม่งั้นเขาจะเป็นตัวตลกจะเขาจะสร้างคอนเทนต์
อืมเพราะเหมือนที่
มันเป็นคอนเทนต์เลย
คาราเกอร์บอกเลยว่าดาวินต้องไปพัฒนาตรงนี้ไม่งั้นคุณจะจะถูกล้ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ถ้าไม่
มันพัฒนาได้อะมันโหอยู่ในทีมที่ดีแล้วเพื่อนก็เก่งทุกคน
อืม ครับ
ซาร่ากับโชต้านี่ก็ เก่งก็มีคุณมีนักเตะอย่าง สบอสไลน์อะไรพวกเนี้ยที่มัน
อืม
พร้อมจะให้บริการคุณ คุณแค่ยิงให้เข้าอ่ะ
ใช่ใช่ นะ
ตอนนี้มันเป็นตอนนี้มันจะไปโทษระบบอะไรไม่ได้แล้วอยู่มาปีนึงแล้ว
อืม
ลูกจะจ่อยิงก็ข้ามคานเงี้ย
ครับ
เนี่ยแล้วก็โดนล้อไป
อืม
มันจะยิ่งจะยกโซเชียลเนี่ยมันทำให้
คือ
ก็บอกแล้วให้โทรคุยกับหลุยส์โซเลสบ่อยๆจะได้วิชาได้อะไรใช่ไหม
แต่อย่าเอาวิชากัดไปนะ
โอ้
<laughs> ไม่เอานะ
ไปใจเอาวิชายิงประตู
เอาวิชาความคม เออ
อ่ะแต่ว่าเรื่องดีๆเรื่องเสมอเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะแต่ว่ามันมีเรื่องดีๆของลิเวอร์พูลหลังจากที่ลุยส์ดิอาซทำประตูได้ก็เป็นไวรัลแล้วกันของโซเชียลนะ
ครับผม ใช่ครับใช่ก็ ในช่วงหลังจบเกมเนี่ยดิอาซก็ได้โพสต์ ไอ จี นะเหมือนน่าจะเป็นการโพสต์ครั้งแรกของเขาแหละเรื่องเกี่ยวกับที่คุณพ่อเขาถูกลักพาตัว
อืม แต่ตอนที่ยิงเข้าไง เขาคิดเขาเขามั่นใจว่าเขาต้องยิงเข้านะ
อ๋อ เขาใส่เสื้อมาแล้วอะ
เออเป็นภาษาสเปนเลย Libertad para papá อืม
ก็ ก็คือประมาณ freedom for
อ่า
for dad นะ
ฟอร์ดปะ ปาปาปาอะไรพาราปาลาไม่ใช่พาปาลาปาลาแปลว่า
ปะปะปะลาปะปะ
for ปาป้าก็อ่ะพ่อ
อืม ครับ
Libertad ก็เสรีภาพอิสระนะ
ใช่ใช่อืม
ก็แล้วหลังเกมเขาก็โพสต์ไปจีเลยของแท้เลย
ใช่ ใช่ครับคือเขาโพสต์ยาวเขาบอกว่าที่เขามาพูดในครั้งนี้ไม่ได้พูดในฐานะว่าเขาเป็นนักฟุตบอลชื่อหลุยส์ดิอาซ
เป็นคนประชาชนโคลัมเบียคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็บอกว่า พ่อเขาเป็นคนที่ทำงานหนักเป็นเสาหลักของครอบครัว
เออ
แล้วก็ขอให้ทางกลุ่ม อี แอล เอ็น เนี่ย ปล่อยพ่อของเขาให้เร็วที่สุดเถอะเพราะ
อืม
ไม่ว่าใครโดนอย่างเงี้ยมันทำให้แบบ มันมีมันเสียความรู้สึก
ใช่แต่เขาก็ทางตัวแทนกลุ่มเขาก็ปล่อยคลิปออกมาแล้วนี่ว่าให้สำนักผ่านสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยว่าเขาเขาปล่อยแน่
อืม อ่า
as soon as possible
ก็คือก็เท่าที่
ก็แต่ยังไม่ได้ปล่อยแต่ปล่อยแน่แต่ยังไม่ปล่อย
เออ ครับ
ไม่รู้ คงจะต้องเจรจาอะไรเงื่อนไขอะไรบางอย่าง
คือต้องไปเจรจากับรัฐบาลของโคลัมเบีย
กับรัฐบาล ใช่ ก็พวกนี้ไม่รู้มันยังไงกองกำลังติดอาวุธมัน ชอบสร้างเงื่อนไขไง ใช่ไหมก็แต่ตอนนี้รู้แล้วคุณพ่อปลอดภัยแล้วก็รอเวลาอันนี้ถือว่านับถอยหลังแล้วกันที่ทางไอ้กลุ่ม
ครับ อืม
อี แอล เอ็น เนี่ย หน่วยเขาบอกเป็นหน่วยหนึ่งนะสงสัยอยากสร้างผลงานไงพวกเนี้ย
จริงๆพวกเนี้ยเหมือน
สร้างผลงานให้ให้นายใหญ่รู้ว่านายใหญ่ อี แอล เอ็น รู้ให้
แบบมีมีผลงานนะมีผลงานนะ
ผมเจ๋งด้วยเนี่ยผม สามารถลักเออสามารถลักพาตัวพ่อพ่อแม่ของไอ้ลุยดิอาซได้อะไรเงี้ยตามมาสี่ห้าเดือนอะไรเงี้ยก็เป็นผลงานเขาไง
อ่า ครับ
ก็อันเนี้ยไม่รู้เขาเจรจากับเจ้านายใหญ่หรือเจรจารัฐบาลเนี่ยเอาอะไรกันแน่เนี่ย
เออ ครับผม
เนี่ยมันไม่ดีเลยพวกนี้มัน ไม่ค่อยคิดถึงแต่ว่าดีแล้วเขาก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไร
อืม ใช่ใช่
เออทำแต่ทำให้รู้สึกมันปั่นป่วนเหมือนกัน
แต่เรื่องนี้ก็ทำให้ดีอาร์สเขารู้สึกซึ้งใจกับคนในประเทศโคลัมเบียเหมือนกันนะที่แบบ
อืม
เขาบอกว่าผมขอขอบคุณชาวโคลัมเบียแล้วก็หน่วยงานรัฐระหว่างประเทศเลยที่ให้การสนับสนุนในเรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับการแสดงความรักแล้วก็ความสามัคคีมากมายในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้
อืม อืม
อืม
ก็อย่าคิดว่าเป็นลุยดิอาซเป็นคนดังหรือเป็นนักฟุตบอลขวัญใจ
ครับ
เขาก็คือต้นแบบของคนโคลัมเบียเด็กรุ่นหลัง
อืม ครับ
สร้างชื่อเสียงประสบความสำเร็จมาเล่นที่ลิเวอร์พูลโด่งดังไปทั่วโลก
อืม
คนแบบนี้ยังไงคุณต้องช่วยแหละอย่ามันจะมีคนบอกว่าถ้าเป็นคนธรรมดาอย่าไปคิดอย่างนั้นเขาเป็นคนที่มีความสำเร็จ
อืม ครับ
เขาก็เหมือนคนโคลอมเบียคนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ฟุตบอลเป็นใบเบิกทางจนเก่งใช่ไหมเพราะนั้นรัฐบาลนี้ต้องช่วย
อืม อืม อืม
สังคมต้องช่วยอย่างนี้มันต้องยิ่งช่วยกันใช่ไหมให้รู้ว่าเออ
ครับ
คนที่มันมีความสำเร็จมามันไม่ควรจะเจออะไรแบบนี้ใช่ไหมคนที่จะเป็นแรงบันดาลใจกับสังคมอ่า
ใช่ใช่ อืม
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ปล่อยตัวคุณพ่อไวๆแล้วกันครับผมก็ในช่วงท้ายนะครับ
ครับผมอืม
ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมคู่มือพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ลีกต่างๆ ทั้งบุนเดสลีกา ลีกเอิงลาลีกานะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้ทางอรินออนไลน์นะครับ
อ่ะก็ สยามกีฬาเดลี่ครับเป็นทีวีออนไลน์ ทีวีกีฬาออนไลน์นะครับทางช่อง Siamsport YouTube Channel นะครับคุณกุยคุณต่อนะครับคุณกุ๊กกิ๊กคุณพิชชี่ก็มาสลับกัน
อืม
รายงานประเด็นความเคลื่อนไหวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงตรงเป็นต้นไปอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ครับ ครับผม
อ่ะสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณ Suzuki Triple Bonus Deal นะครับ Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึงสามต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึงสามต่อต่อที่หนึ่ง ผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนาน สูงสุดถึงสองปี ต่อที่สองมอบส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ต่อที่สามมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SUZUKI ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันแคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลกเสี่ยงเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักและลวงเงินสินค้าถูกเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง K-Bank ได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุเพศภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official K-Bank Live หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ขอบคุณครับ รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรก ที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามที่สถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ alpha volunteers dot com YouTube youtube dot com slash alpha volunteers หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า Facebook Alpha Volunteers ขอขอบคุณ Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยสุดๆ ต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าแค่ สามสิบห้า แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ ป่องนี้ต้องลองเลย
ครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ